ครับ สวัสดีครับผม ครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาตั้งค่านะครับการแท็กใน IG นะครับแบบละเอียดเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่ทราบนะครับผมเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับวิธีการทำก็ไม่ยากเลยครับคล้ายๆ Facebook เลยครับก่อนอื่นก็ให้คุณผู้ชมมาที่มุมบนขวามือนะครับขีด3ขีดให้คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าครับทุกอย่างอยู่ที่การตั้งค่าหมดเลยเนาะนะครับ โอเค หลังจากมาที่การตั้งค่าเสร็จแล้ว คราวนี้ให้มาที่ความเป็นส่วนตัวนะครับ เนี่ยครับ คลิกเข้าไปเลยคุณผู้ชมจะเห็นคำว่าแท็ก เห็นไหมครับ เห็นคำว่าแท็กไหมนะครับ ปกติแล้วของคุณผู้ชมนะครับ เขาจะบอกว่าอนุญาตการแท็กได้ทุกคนเห็นไหมครับ ค่า default ของ IG หรือ Instagram นะครับ เขาจะตั้งค่ามาแบบนี้ แต่ถ้าเราต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับต้องการความเป็นส่วนตัว คุณผู้ชมสามารถเลือกได้ครับ คนที่คุณติดตามอันนี้นะครับ สมมุติว่ามีคนมาแท็กเราแต่เราไม่ได้ติดตามเขา เขามาแท็กเราอย่างเงี้ย เขาไม่สามารถแท็กได้นะครับ ต้องให้คนที่คุณติดตามเท่านั้นถึงจะแท็กคุณได้นะครับ อีกอันหนึ่งครับ คือไม่อนุญาตใครเลย ก็คือแบบเป็นส่วนตัวสุดๆเลยครับ แบบเพื่อนใน IG ของเราหรือคนที่ติดตามหรือเราติดตามเขานะครับ เขาก็ไม่สามารถแท็กเราได้เลย อันนี้คือไม่อนุญาตใครเลยนะครับ อันนี้คือ private เลยนะครับ บางทีเราเล่น IG Instagram ไป บางทีมีคนมาแท็กเรานะครับ แบบไม่รู้จักนะครับ แล้วมาแท็กสุ่มๆอย่างเงี้ย ก็เจอบ่อยนะครับ อันนี้ก็คือช่วยได้นะครับผม ก็ถ้าอยากให้เพื่อนแท็กก็ให้คุณผู้ชมมาที่คนที่คุณติดตามนะครับ หรือทุกคนก็ได้นะครับ อันนี้ แต่ถ้าต้องการความเป็นส่วนตัวก็ไม่อนุญาตใครเลยนะครับผมคราวนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมมาดูด้านล่างครับ เห็นโพสต์ที่คุณถูกแท็กไหมอันนี้ครับ ก็มีหัวข้ออยู่ให้เราเลือกอนุมัติแท็กด้วยตนเองตรงนี้ คุณผู้ชมจะเห็นตรงนี้นะครับ เขาจะเขียนว่าอนุมัติแท็กด้วยตนเองนะครับ เราเปิดเลยนะครับ เขาจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ พอขึ้นมาอย่างนี้ครับ เขาจะบอกว่าอนุมัติแท็กด้วยตนเองควบคุมโพสต์ที่คุณถูกแท็กทั้งหมดในอนาคตคุณจะสามารถเพิ่มโพสต์ไปยังโปรไฟล์ของคุณได้เองหรือลบแท็กตัวเองคุณออกเองได้อย่างถาวรนะครับ การดำเนินการนี้จะไม่มีผลกับโพสต์ที่คุณถูกแท็กไปก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากเปิดก็เปิดได้เลยนะครับ ในที่นี้ผมขอไม่เปิดนะครับ ขอกดยกเลิกไปนะครับ อันนี้มาบอกเป็นตัวอย่างนะครับ โอเคนะครับผม อันนี้นะครับก็คือการตั้งค่าการแท็กใน IG นะครับแบบละเอียดเลยนะครับผมก็เผื่ออันนี้ผมมาบอกสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่ทราบนะครับว่าทั้ง IG และ Facebook มีการตั้งค่าการแท็ก คล้ายๆกันนะครับ แต่วิธีการเข้าอาจจะคนละแบบนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาสอนทั้ง 2 แอปพลิเคชันเลยนะ ในวิดีโอนี้มาสอนใน IG นะครับ ส่วน Facebook ใครต้องการจะดูนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอหรือด้านบนมุมขวามือนะครับ เนี่ยครับ อย่างที่ขึ้นตรงนี้นะครับ เป็นการแท็กนะครับ การตั้งค่าการแท็กใน IG แบบละเอียด นะครับ ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูได้นะครับ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ถ้าเรารู้วิธีการใช้เทคโนโลยีแอปพลิเคชันโซเชียลต่างๆนะครับ จะสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ แล้วก็รู้วิธีการ secure หรือการป้องกันนะครับของตัวเรา หรือมีการ private นิดหน่อยนะครับ ก็โอเคแล้วสำหรับการใช้โซเชียลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น IG หรือ Twitter Facebook นะครับ TikTok มีหมดเลยครับ ทุกอย่างมีการตั้งค่าในตัวนะครับผม โอเคครับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอหน้านะครับ ผมจะมาสอนอะไร NN สอนคอมพิวเตอร์ Channel จะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้นะครับผม ส่วนคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ